สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมพามาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Vigo prerunner เครื่อง 3,000 นะครับปี 50 นะครับหรือปี 2007 นะครับตัวนี้เบรก ABS เป็นเครื่องยนต์ 3,000 รถนะครับเดิมทุกชิ้นหน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับมีนะครับที่เราไปเคลียร์สีมานะครับกันชนหน้านะครับลูกค้า ที่กันชนหน้าทั้งคันทั้งชุดนะครับส่วนตัวนี้ เดิมไม่ได้ทำสีมารถนี้เพิ่งทำสีมานะครับแล้วเอามาจอดรีวิวเลยนะครับลูกค้าสีดำก็เข้าใจนะครับว่ามีรอยเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ตัวรถโครงสร้างรถได้เดิมเอาเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเข้ามาดูภายในนะครับรถยังไม่ทำความสะอาดนะครับลูกค้าภายในรถนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้ ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าชมนะครับก่อนอื่นที่เราจะทำนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหัวเบาะนะครับบางทีก็อาจจะสกปรก หลังคานะครับ ก็ไม่ได้ว่าสกปรกนะครับมาดูด้านท้ายนะครับมาดูฝั่งด้านท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากใช้เลยครับในการใช้รถนะครับ4ประตูก็ได้ขนของแล้วก็พาครอบครัวเข้าไปได้ สบายนั่งระยะทางไกลๆก็โอเคแล้วนะครับ ถึงกระบะแคปจะเล็กหน่อยนิดนึงนะครับแต่รถ4ประตูจะกว้างแล้วมีกระบะด้วยนะครับก็ใครที่มองดูอยู่นะครับรถคันนี้ผมว่าการันตีได้เครื่องดีครับเรามาดูตะเข็บนะครับ กระทิบกระตะเข็บอ้าว ตะเข็บนะครับ เม็ดเอ้ยโอ้ยบลอยบลอยเอาใหม่นะครับ ไอ ตะเข็บนะครับหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับมาดูด้านหลังฝั่งขวาซ้ายอีกทีนึงครับ เปิดกันให้เห็นโอ้โหรถไม่ค่อยได้เปิดนะครับถ้าเปิดแล้วมันจะ นี่ครับ ดูได้เลยนะครับไม่มีความแน่นอนการันตีได้ไม่มีของแถมแน่นอนครับผมซื้อรถกับทางร้านเรานะครับยินดีให้บริการทุกที่นะครับเป็นลูกค้าอยู่ไหนผมซื้อ จะซื้อกับทางร้านเราเราจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับลูกค้านี่ยังไม่ได้ล้างมาดูด้านท้ายนี้นะครับ ด้านท้ายนี่ครับทำสีมานะครับนี่ทำสีมาบางๆมันบุบตรงนี้นิดนึงนะครับนี่บุบตรงนี้นิดนึง ตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับทำได้ด้านนี้นะครับลูกค้าดู บอกนะครับเราไม่มีหมกเม็ดนะครับเราบอกให้ลูกค้าได้ดูเลยว่าเราทำสีตรงไหนบ้างนะครับมาดูท้ายถ้าทำสีท้ายแล้วมาดูตรงนี้ด้วยว่ามันชนท้ายมาหรือเปล่านะครับมาดูนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมไม่มี การทำสีแน่นอนนะครับเราไม่ได้ทำเราเก็บบางชิ้นแค่นั้นนะครับ ด้านท้ายฝั่งนี้เดิมนะครับตะคงตะเข็บได้เดิมนะครับมาดูฝั่งขวานะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปดู พื้นล่างก่อนดูพื้นล่างนะครับดู นะครับเราให้ดูก่อนตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับก็สภาพประมาณนี้นะครับดูคัสทรงคัสสี เข้าไปพี่บุ๋ม ตากล้องเราก็ส่องเข้าไป นะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้ทำสีมาเป็นสีเดิมของมันนะครับเดิมโรงงานรูปเลยนะครับรูปลักษณะอย่างนี้นะครับลูกค้าที่จะดูรถนะครับมือสอง อันนี้เราไม่ได้ทำแต่สกปรกตรงที่เราไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ดูให้เห็นก่อนเลยนะครับ เรายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับลูกค้าเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ เอี่ยมอ่องอรไทยนะครับสำหรับ ด้านฝั่งนี้นะครับมาดูตะเข็บอีกทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งขวานะครับฝั่งด้านคนขับนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบกันหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คซ้ายขวานะครับ แต่กล้องมาดูทางนี้นะครับ แล้วประตูบานนี้ อันนี้ได้เดิมนะครับ ฝั่งนี้นะครับลูกค้า ฝั่งนี้ ปึ๊บ หมุดเม็ดอาร์คนะครับหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่มีชนซ้ายขวานะครับน็อตด้านนี้ไม่มีขยับนะครับน็อตด้านนี้ไม่มีขยับนะครับ รถคันนี้สวยมากนะครับลูกค้าก็มีเบาะขาดนิดนึงนะครับเหมือนขี้บุหรี่นะครับมาดู แล้วมาดูนะครับติ๊กเกอร์ มาดูตรงนี้นะครับลูกค้าดู ตอนนี้ยังเป็นคราบสกปรกนะครับ ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับล้างแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับตอนล้างว่าเป็นยังไง นะครับมาเราไปดูฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ16นะครับ16 Android ยางดี4เส้นนะครับ เราเพิ่งเปลี่ยนเข้ามาให้ใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางเดิมมันเป็นล้อใหญ่เกินนะครับ <coughs> ขออภัยครับ นะครับตอนนี้นะครับห้องเครื่องนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับดูสภาพห้องเครื่องน้ำหล่อเย็นยังแดงๆอยู่เลยครับดูข้างในแต่มันนิดเดียว ตากล้องปรับเข้าไปนะครับ มีติดตูดอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทำการเปลี่ยน แล้วก็เติมน้ำยา นะครับคานหน้าคันนี้คานหน้าเดิมไหมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ มีตัวเลขนะครับของโตโยต้านี่จะมีตัวเลขนะครับถ้ายี่ห้ออื่นจะไม่มีนะครับจะเป็นเพจนะครับส่วนเพจรถของวีโก้จะอยู่ด้านขวาด้านซ้ายมือนะครับด้านขวามือของหันหน้าเข้าหารถนะครับจะอยู่ ฝั่งขวามือนะครับหน้าตาเดิม น็อตฝากระโปรงไม่ขยับลูกค้าดูนะครับด้านซ้ายนะครับ มีแต่รอยคราบไข่ที่ล้างรถแล้วไม่ค่อยได้เช็ดนะครับ นั่นก็คือประมาณนั้นนะครับดูมาดูฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงเข้าไปดูน็อตฝากระโปรงดู นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยขัน นะครับมาดูขึ้นมาข้างบนนะครับตากล้องขึ้นมาข้างบน รอยโตโยต้า นะครับโตโยต้ายังเหลือ ตะเข็บเดิมนะครับ ใช้มือหยิกด้านฝากระโปรงถ้าเป็นมินนิ่มหยิก เข้าไปแล้วมีรอยแสดงว่า ซีลโรงงานนะครับถ้าหยิกเข้าไปแล้วแข็งเป๊กแสดงว่าก็เปลี่ยนฝากระโปรงมาใหม่แค่นั้นนะครับลูกค้า ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าพอใจในรถคันนั้นไหมนะครับว่ารถมันชนมากชนน้อยนะครับราคาสูงถ้าราคาหลักล้านหรือหลัก 7-8 แสนและถ้าชนมาก็พิจารณาดูนะครับลูกค้าแต่ถ้าเกิดราคา 2-3 แสนหรือหลักหมื่นหรือแสนกว่าบาทไม่ต้องไปซีเรียสมันครับอีกนานอีกหน่อยมันก็ตามธรรมดาของรถเครื่องยนต์นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้านะครับดาวอยู่ที่ 45,000นี่ก็ไม่ต้องค้ำแล้วนะครับผมจัดกับธนาคารเกียรตินาคินนะครับลูกค้า เงื่อนไขนะครับอยู่กับธนาคารการผ่อนนะครับชำระ ได้ถึง60งวดนะครับ60งวดลูกค้าดาวเยอะก็ผ่อนน้อยดาวน้อยก็ผ่อน เยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับไฟแนนซ์ของเราก็จะมี ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็มีของไบนาลิสซิ่งนะครับที่จะจัดไฟแนนซ์กับคุณติดเครดิตออกได้เหมือนกันนะครับดูที่ลูกค้าครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเช็คประวัติก่อนถ้า ทำได้ก็คือจบนะครับก็คือสามารถซื้อได้นะครับยังไงลูกค้าอยากได้รถสวยๆไว้ใช้กับทางร้านเราเดี๋ยวเราปรุงแต่ง ทำแล้วล้างสะอาดให้ดูแต่ละคันเนี่ยก่อนจะไปขายลูกค้าจะ ยังกับเหมือนเราเสกมาใหม่เลยจริงๆครับลูกค้าผมทำนี่เยอะนะไม่ได้ใช้น้อยๆนะครับเวลาผมทำรถให้กับลูกค้านะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตามขอบคุณลูกค้าที่กดไลค์นะครับยังไงก็อย่าลืมกันนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมทีมงานลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ